วันนี้ เมนูอาหารเป็ดตามมีอีกแล้ว อันนี้เป็นเศษข้าว ที่เรามี อันนี้เป็นลำข้าวกล่ำ1 กิโลกรัมเนาะ ลำข้าวกล่ำนี้เรา ซื้อมาไว้ทำหัวอาหาร ข้าวกล่ำข้าวลืมผัว ข้าวหอมนิล ข้าวสีพวกนี้ เป็นลำคุณภาพดี นะคะ
เวลาคนคนหนึ่งกำลังมาสังวรกับ
ใส่เกลือไว้หน่อย
สับสน
อยากให้ได้
แต่คนนี้
รสชาติชวนกินก็ กากน้ำตาลไปนิดหนึ่งนะคะ
ไหมล่ะ
เราก็จะได้หัวอาหาร เอ้ยไม่ใช่ได้อาหาร จำนี่แหละ ให้กับเจ้าเป็ด
เท่ากับครอบงำ
วันนี้ ไม่ได้ลงไปสับหยวก ตามมี เพราะว่ามีข้าวอยู่แล้วนะคะ จ้า อาหารเป็ด ตามมี